อ่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับรอนด้วยนะครับจียอนครับแล้วก็ทีมนะฮะและนี่คือ 2PM
สวัสดีครับ
อ่ะเราเชิญ 2PM มานั่งดีกว่านะฮะ Hey you sit down please. พี่ว่าเก้าอี้มันไกลไปนะ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ 2PM สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวเราให้แต่ละคนทักทายแฟนๆหน่อยทีละคนเลย
네, 먼저 자기소개 좀 해주세요.
สวัสดีครับคุณนิชคุณนะครับ สวัสดีครับผมชื่อจูเคครับ สวัสดีครับผมชื่อเรนครับ สวัสดีครับผมชื่อชานซันครับ
หายเหนื่อย
สวัสดีครับผมชื่อครับ สวัสดีครับผมชื่อเคครับ
ทักทายกันแล้ว เราก็มาคุยกันนิดนึงนะฮะเรื่องการมา 2PM นี่จริงๆแล้วมาเมืองไทยหลายครั้งแล้วนะฮะการกลับมาครั้งนี้เนี่ยนะฮะเรียกว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
태국에 여러 번 방문을 해주셨는데 태국 이번 방문에는 태국에 어떤 변화가 있다고 생각하세요?
아, 변화라기보다요. 정말 항상 느낍니다. 태국은 정말 뜨겁고 태국 팬분들의 그 반응을 정말 잊을 수가 없고 오늘도 이렇게 많은 분들 와주셔서 진심으로 감사드립니다.
ก่อนอื่นนะคะ อยากบอกเลยว่าเมืองไทยการต้อนรับจากแฟนๆเนี่ยร้อนแรงมากๆเลยนะคะ ทุกครั้งที่มาที่เมืองไทยเนี่ยแฟ นๆก็จะต้อนรับแบบร้อนแรงมาก แล้วมาเมืองไทยบ่อยมาก ซึ่งเหมือนกับว่าเป็นบ้านเกิดของเราด้วยนะคะต้องขอบคุณแฟนๆด้วยนะคะ
นี่ อ่ะถามแท็กยอน